สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนค่ะ ทุกทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมีน เรามาดูเรื่องราวตื่นเต้นกันดีกว่านะคะ เรื่องราวไม่คาดฝันของชาวราศีมีนในช่วง สิบ วันนี้นะคะ ที่ทุกๆคนเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอพลังงานชาวราศีมีนทุกๆท่านเลยนะคะ เรื่องราวไม่คาดฝันของชาวราศีมีนค่ะ มีอะไรกำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมีน เรื่องไม่คาดฝันของชาวราศีมีนช่วง สิบ วันนี้ค่ะ King of Swords คุณกำลังได้ตัดสินใจ คุณกำลังได้ใช้ความเป็นตัวตนของคุณ ใช้ความถูกต้อง ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจหรือว่าการเลือกบางอย่าง สัญชาตญาณของคุณกำลังให้คุณได้ตัดสินใจในทิศทางที่ดี ที่ทำให้คุณมีความสุข ที่ทำให้คุณได้รับคำตอบที่ตรงไปตรงมา อะไรที่คุณรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ ไม่เป็นตัวของตัวเอง นั่นหมายถึงสัญญาณสิ่งที่ถูกต้องที่คุณอาจจะตัด อาจจะยังต้องไตร่ตรองกับสิ่งสิ่งนั้นก่อนนะคะ ความยุติธรรมบางอย่าง เหตุการณ์บางอย่าง จะทำให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ หรือว่าการเข้าหาผู้คน หรือว่าการคุยการเจรจานะคะ ต้องใจเย็นไว้ที่จะคุยกัน ที่จะคุยหรือว่าเจรจากับใครนะคะ นิ่งๆไว้ก่อนกับบางสิ่งบางอย่างที่ ที่คุณรู้สึกด้วยสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ ชาวราศีมีน Page of Pentacles ค่ะ อย่างที่บอกไปว่านิ่งๆไว้ก่อน ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรถ้าคุณรู้สึกว่าลังเล ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังต้องรอจังหวะสักนิดหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต บางอย่างต้องรอจังหวะ แต่บางอย่างสามารถที่จะลุยแล้วก็ทำได้เลย อาจจะเป็นการโฟกัสกับสิ่งอื่นที่สำคัญกว่านะคะ Knight of Wands โฟกัสกับบางสิ่งบางอย่างที่ ที่เป็นตัวเอง มากกว่าที่จะโฟกัสสิ่งรอบข้างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ ดึงสติดึงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองกลับมานะคะ ใช้หลักการเหตุและผลในการ ใน ในการมองหรือว่าในการมองเห็น คือใช้ความนิ่งเพื่อสยบความเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะมองเห็นปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น อดใจหน่อยกับบางสิ่งที่รอคอยนะคะ ถ้าช่วงนี้รู้สึกเบิร์นเอาท์กับตัวเอง รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกท้อ รู้สึกรอคอยอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะต้อง หาวิธีที่จะทำให้คุณมีความสุขหรือว่าออกไปสู่ธรรมชาตินะคะ ใส่ใจกับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ใจเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การทานอาหาร Seven of Cups อาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่คุณจะต้องลังเลหรือว่าตัดสินใจแน่นอนล่ะนะคะ ถ้า Burn out สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคือความสุขของตัวตนของคุณเองนะคะ เหนื่อยก็พักหยุดไว้ก่อน หาความสุขหาความสุขสนาน จงมีความฝันกับตัวเอง จงจุดความฝันประกายไอเดียของตัวคุณเองขึ้นมา อาจจะต้องไปทำอะไรใหม่ๆบ้าง เปลี่ยนแปลงอะไรเก่าๆนะคะ เสริมอะไรใหม่ๆเข้าไปนะคะ อะไรที่รู้สึกว่าจะต้อง จะต้องเหมือนกับหลุดโฟกัสตัวเอง บางครั้งมันก็ทำให้ ให้เราเพลิดเพลินไปนะคะ ความฝันของคุณไอเดียของคุณบางสิ่งบางครั้งได้มาจากบุคคลรอบข้างนะคะ หรือว่า เอ่อ ใครที่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นรุ่นน้องกว่าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ที่ให้ไอเดียอะไรใหม่ๆกับคุณนะคะ Page of Swords ค่ะ การได้รับข่าวนะคะ ข่าวคราวการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเจรจานะคะ สิ่งที่คุณรอคอยคือการได้ทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองค่ะ จ็อบเสริมงานเสริมอยากทำอะไรทำเลย ลุย ลุยเลยตัดสินใจเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีการติดต่อสื่อสารการพูดคุยการเคลียร์การเจรจาเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่ายังลังเลกับอะไรบางอย่างอยู่อดใจรอหน่อยนะคะ Ace of Pentacles ค่ะ ไม่ได้มาซึ่งอะไรที่ง่ายๆเลยในช่วงนี้นะ เพราะนั้นต้อง ต้องขยันจริงๆ เรื่องของโอกาสเรื่องของการเงิน เรื่องของสิ่งใหม่ๆที่อยากที่จะทำ หรือว่าโอกาสที่จะหยิบจับอะไรบางสิ่งอย่างที่เกิดขึ้น ต้องขยัน ต้องสู้ ต้องลุย ต้องทะเยอทะยาน ถึงจะได้เงินได้งาน ได้สิ่งสิ่งนั้นมา ได้ของชิ้นใหญ่มา ได้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต หรือว่าได้ ได้สิ่งนั้นมา มันยากมากๆ คือมันต้องโฟกัสจริงๆนะคะ อย่าหลุดโฟกัสตัวเองว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ อย่าหลุดโฟกัสตัวเองว่าคุณเป็นใคร คุณจะต้องทำอะไรนะคะ แต่บางอย่างถ้าคุณทำงานหนัก ทำงานเหนื่อย โฟกัสมากเกินไป ล้าไปหมด สุขภาพร่างกายแย่พังก็จะต้องใส่ใจตัวเองนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง จะได้มีแรงกระปรี้กระเป๋าในวันพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาแล้ว สดชื่น มีแรงมีพลังนะคะ สู้กับวันใหม่ในทุกๆวันนั่นเองค่ะ มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่ทำให้รู้สึกคุณหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆช่วงนี้นะคะ อาจจะกลายเป็นความเครียดหรือว่าการคิดเยอะไป มุ่งมั่นจริงจังมากเกินไป กลายเป็นความเครียดไปโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วย อาจจะ อาจจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงดาวยามค่ำคืนนะคะ ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกให้เบาสบายๆ ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกให้มันโฟลว์ไปกับ ความปล่อยวางอะค่ะ เหมือนกับว่าทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกรับ ไว้อยู่ในใจ release อะไรที่คุณ คิดเยอะวางไว้ก่อน แล้วคุณปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึก เป็นไปตามธรรมชาติอย่างที่คุณอยากที่จะเป็นอยากที่จะทำ อาจจะอยู่กับสัตว์เลี้ยง อาจจะอยู่กับความสวยความงาม อาจจะอยู่กับกิจกรรมอะไรที่คุณสนใจ อาจจะมองดวงดาว มอง พระจันทร์แบบนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกโล่งเบาสบาย release พลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจของคุณ หรือปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึก ความคิด ความรู้สึกไปกับความฝัน ที่คุณอยากที่จะให้มันเป็นแบบนั้น ความหวังที่คุณอยากที่จะให้มันเกิดขึ้น แต่ไม่คาดหวังกับสิ่งสิ่งนั้น ให้จนเครียดหรือว่า ทำให้คุณ กังวลนะคะ คือต้องวางไว้จริงๆกับบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ยังมาไม่ถึงนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ อยากได้ เงินก้อนใหญ่ อยากได้งานชิ้นใหญ่ อยากได้ทรัพย์สินอสังหาความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้น ก็จะต้องอดทนอดใจรอจริงๆนะคะ คุณกำลังได้ก้าวเข้าสู่สเต็ปความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คุณกำลังฟื้นฟูเรื่องของการเงินการงาน คุณกำลังเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตไปในทิศทางของคุณอย่างที่คุณต้องการแล้วก็รอคอย เขาเรียกว่าประสบการณ์ ในชีวิตของคุณนะคะ สร้างงานสร้างเงินให้กับคุณ ยิ่ง บางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอาจจะคิดอะไรไอเดียอะไรไม่ออก อยู่ๆก็คิดไอเดียอะไรออกนะคะ อยู่ๆก็มีที่ปรึกษา อยู่ๆก็ได้คำปรึกษาจากใครบางคน อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณได้นะคะ อาจจะเป็นความดื้อรั้นอะไรบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง แต่พอได้คลี่คลายยอมรับกับ ไอเดียใหม่ๆจากบุคคลรอบข้างกลายเป็นว่าทำให้คุณรู้สึกเบาสบายมากขึ้นนะคะ หรือว่ามองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันเป็นการ เป็นการสร้างหรือว่าเป็น passion อะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ ทำให้คุณได้ฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้วางแผน plan โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากที่จะลองทำก็ต้องลุยจริงๆ เพราะว่าไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ เพราะหนทางชีวิตของคุณนั้นคือความฝันที่คุณรอคอยมันต้องมีความมุ่งมั่นและจริงจังมากๆกว่าที่จะได้ กว่าที่จะได้สิ่งสิ่งนั้นมา อาจจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าเป็นอสังหานะคะ อย่าลืมที่จะ รอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าการเจรจาการพูดคุยสัญญงสัญญาถ้าทำธุรกิจการงานอะไรแบบนี้นะคะ ระวังตรวจทานหมั่น เช็คอะไรสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็น เช็คเรื่องของงาน เช็คเรื่องของลืมสิ่งของอะไรต่างๆนานามากมายแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่า กำลังคุยกับใครออนไลน์ต้องระวังด้วยค่ะว่า คนนั้นเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์ก็มีมิจฉาชีพอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ จะคุยอะไรกับใครก็ใจเย็นๆก่อนนะคะ เป็นไปอย่างช้าๆแล้วก็ใจเย็นๆ ชาวราศีมีน เรื่องไม่คาดฝันของคุณนะคะ ในช่วง สิบ วันนี้ Knight of Swords ค่ะ เจอเรื่องราวไม่คาดฝันเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารการพูดคุย การเจรจาการเผชิญหน้าเผชิญหน้ากับบางบางสิ่งบางอย่างกะทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณมุ่งหวังอะค่ะ อดต้องอดใจรอจริงๆ สร้างงานสร้างเงินในช่วงนี้ ยากท้อเหนื่อย ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองจริงๆ จะทำอะไรก็วางแผนดีๆ เรื่องของการรายรับรายจ่ายนะคะ ได้มาจ่ายไปอะไรแบบนี้นะคะ ต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเอง ต้อง release อะไรเก่าๆ แล้วก็คือพลังของตัวคุณเองขึ้นมา ถ้า แล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์ความอีโก้ หรือว่าความ ความ คือความมุทะลุดุดันอะไรบางอย่างนะ ความอีโก้บางอย่างนะคะ อ่า สปอร์ตอะไรบางอย่างนะคะ การแบบสายเปย์มากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ หรือว่าใครเข้ามาหยิบยืมเงินคุณอะไรแบบนี้ก็ ก็ระวังนะคะ ต้อง ต้องใจแข็งให้มากๆด้วยเช่นกันนะคะ การได้รับ การได้เผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างกระทันหัน คุณอาจจะได้พบเจอพบนัดนัดเดทกับใครบางอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าได้รับเรื่องราวข่าวดีบางสิ่งบางบางสิ่งบางอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ อยู่ๆก็รู้สึกเก็บมันเอาไว้หนักมากแล้ว แต่อยู่ๆก็ได้รับข่าวดีบางอย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องราวของ การดีลเรื่องของธุรกิจได้ การดีลเรื่องของโปรเจกต์ได้ หรือว่าการได้รับความคลี่คลายความกระจ่างบางอย่างที่มันเป็นอะไรที่คลุมเครือก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ King of Pentacles คู่กับ Queen of Pentacles แล้วก็ Knight of Swords ขึ้นมา ความจริงบางอย่างกำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็น ความจริงบางอย่างที่คุณกำลังที่จะได้รับรู้ พูดคุยเปิดอกกับบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะคุยบางอย่างที่เก็บกดไว้ข้างในใจ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะไม่รู้นะคะ ก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ได้ แต่นี่คือสายสัญญาณบางสิ่งบางอย่างจากเนื้อคู่ ที่เข้ามาหาคุณด้วย ท่านที่โสด คุณจะได้พบเจอใครที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆ ที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน คือมีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกัน และบุคคลคนหนึ่งที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นกัลยาณมิตรในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องธุรกิจ ถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจการงาน หรือว่าการต่อยอดอะไรบางอย่าง คุยเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ ในทำสัญญงสัญญาให้เรียบร้อยนะคะ อาจจะมีที่ปรึกษาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คือสิ่งที่คุณกำลังที่จะได้หยิบจับต่อไปเนี้ย มันเป็นสิ่งที่หยิบจับได้จริงๆ จากจากความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง เพราะว่าความฝันของคุณมุ่งมั่นจริงจังมากๆ ในวิถีชีวิตที่กำลังจะเปลี่ยนไป อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณต่อไปเนี้ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากๆจริงๆ อย่าลืมว่า ทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการพัฒนา ทุกอย่างมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยากขึ้น ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้ความพยายามการขวนขวาย ความขยันนะคะ ไม่ขยัน ไม่สร้างเงินสร้างงาน ก็จะยิ่งแย่ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่คุณต้องลุกขึ้นมาแล้วค่ะ Knight of Swords คือการลุกขึ้นมาสู้ในเรื่องของการเงินการงานวิถีชีวิตที่เกิดความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยิ่งสร้างยิ่งทะเยอทะยาน ยิ่ง ยิ่งจะกอบโกยได้มากขึ้น ยิ่ง ยิ่งรู้สึกว่าตอนนี้เป็นสิ่งที่ต้องเริ่มต้นแล้วนะ มันต้องลุยแล้วนะ เพราะว่าอนาคตจะเกิดอะไรก็ไม่รู้ จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้นะคะ สถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าสถานการณ์โลกมันจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่วันนี้มันคือการเริ่มละ เริ่มละ ลงทุนละ ลงทุนกับตัวเอง สร้างตัวเอง เอาสิ่งที่เป็น เวทมนต์ของคุณสร้างเงินแล้วก็สร้างงานให้กับคุณ สร้างงานสร้างเงินต่อยอดไปในสิ่งสิ่งนั้นให้กับคุณนะคะ แล้วก็มองอะไรอย่างยาวๆนะคะ วางแผนอย่างยาวๆขึ้น แล้วก็ใจเย็นมากขึ้น คุณอาจจะเติบโตมากขึ้น ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะคะ นี่คือสิ่งที่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้มานั้น ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยในช่วงช่วงนี้นั่นเองนะคะ ฮึบพลังของตัวคุณเองขึ้นมา จุดไฟของตัวเองขึ้นมานะคะ อย่ายอมแพ้ เดินหน้าสู้ต่อไป The situation will improve เดี๋ยวสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสถานการณ์อะไรมันยังคงแบบ ตึงเครียดอึดอัดนะคะ Improving health ดูแลสุขภาพด่วนค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ปรับปรุงสุขภาพ forgiveness ค่ะ เรียนรู้แล้วก็ให้อภัย ปล่อยวางนะคะ ถ้ารู้สึกว่า บางอย่างที่คุณ บางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ เชื่อว่าคุณรู้ว่าอะไรจะได้หรือไม่ได้ในช่วงนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามัน มันคิดเยอะ มันคิดมาก มันหนัก มันยาก มันเหนื่อยเหลือเกิน วางไว้ก่อน ทำสิ่งที่ง่ายๆก่อน ทำสิ่งที่ง่ายๆ ทำสิ่งที่เล็กๆนะคะ ปล่อยวาง ทำบุญทำทาน เป็นผู้ให้ อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้น ไม่คาดหวังแต่มีความหวังและมีความสุข มีความฝันในตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่ใจสุขภาพด้วย เดี๋ยวสถานการณ์มันจะคลี่คลายเป็นไปทางที่ดีนะคะ ใจเย็นนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ